จะไตครับ สอนออกเสียงหน้า 11 หน่อยครับ ได้เลยค่ะ ไปเปิดหน้า 11 กันค่ะ
ใครมีน้องปิ้งจังให้เปิดไปที่หน้า 11ページ 11ページก็คือหน้านี้นะคะ แล้วก็วันนี้เสียงที่เราจะมาออกเสียงด้วยกันก็คือด้านบนนะคะ โดยจะเริ่มจากสองคำนี้ก่อนนะคะ คำแรกนะคะที่แปลว่าครับค่ะนะ เป็นการขานรับนะคะ ก็คือคำว่า はい นั่นเองนะคะ เวลาออกเสียงคำว่า はい นะ เราอย่าออกเสียงเป็นภาษาไทยแบบให้ ให้ ให้อะไรประมาณนี้เนาะ เราต้องออกเสียงแบบมีพลังนิดนึงนะ ต้องออกเสียงเป็น はい はい แบบนี้นะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะ ก็คือจะออกเสียงว่า いいえ いいえ ซึ่งเจ้า いいえ เนี่ยจะแปลว่าไม่ใช่หรือเปล่านั่นเองนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากสองคำนี้แล้ว เซแต่อยากให้จำอีกสามคำตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็คือน้องคนนี้ค่ะ これね これ見える มองเห็นไหมคะ อันนี้เนาะ จะอ่านออกเสียงว่า เอะเอะ ไม่ใช่นะ ต้องออกเสียงอะไรเอ่ย ถ้า อี กับ อี มาชนกันจะออกเสียงจะเป็นเสียงยาวนะคะ ก็จะออกเสียงเป็น เอ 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 ประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นตัวฮิรางานะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ น้องเอะกับน้องเอะติดกันนะคะ ออกเสียงว่า เอ เอ นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ จะออกเสียงว่าอันหรือเปล่าเอ่ย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อันนะ มันต้องออกเสียงเป็นอะไร น้องอุกับน้องอึ้นอยู่ติดกันนะ ออกเสียงว่า อืม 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 ประมาณนี้นะคะ คล้ายๆ อืม มิวนะคะ แต่ไม่ใช่นะ ต่อไปอันที่สาม อันนี้แบบประหลาดมหัศจรรย์นะคะ วิธีการออกเสียงน้องนี้นะคะ จริงๆน้องก็จะมีน้องอุ น้องอุ แล้วก็น้องอึ้นอยู่ด้วยนะคะ เวลาออกเสียงก็จะออกเสียงว่า อืม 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 <laughs> ออกเสียงยากเหมือนกันเนาะ ก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะ สำหรับสามคำที่เสริมขึ้นมานะ เอ จริงๆมันเท่ากับน้อง はい ข้างบนนะคะ สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ส่วนน้องอืมกับน้องอืม อืม อืม สองอันนี้จะเหมือน はい กับ いいえ แต่เป็นรูปที่เป็นรูปแบบกันเองนั่นเองนะคะ